แล้วดาบเปลวเพลิงอาวุธเซียนหลับไหลนี้ ใครเป็นคนเฝ้าดูแล
เป็นตำหนักอาวุธ
ข้าถามรายละเอียดใครเป็นคนรับผิดชอบ
อาอิน
สอนคุ้มวิญญาณนี้อาอินเป็นคนหลอมขึ้นรูปเก็บเข้าพระคลังลับเดิมทีหลานเฟิงควรอยู่ด้วยแต่เพราะอาอินเฝ้าดูแลดาบเปลวเพลิงไม่ดีจึงต้องออกมากลางคัน ดูจากร่องรอยต่างๆนี้แล้วอาอินคนนี้ดูเหมือนจะต้องเกี่ยวข้องแน่นอน
ทูตเทพหงโฉ บนศรคุ้มวิญญาณนี้ไอวิญญาณเต็มเปี่ยมอาอินเป็นแค่ผู้เซียนตัวเล็กๆหากคิดทำตุกติกกับศรคุ้มวิญญาณจริงถูกไอวิญญาณบนศรแว้งกัดนานแล้ว อาอินคือศิษย์น้องที่เขาต้าเจ๋อของข้า นิสัยนางข้ารู้ดีที่สุด ข้าใช้ชื่อของเขาต้าเจ๋อรับประกันนางไม่มีทางทำตุกติกกับศรคุ้มวิญญาณแน่
ไม่ว่ามันจะเป็นใคร มีเป้าหมายอะไร เมื่อกล้าคิดไม่ดีกับวัตถุศักดิ์สิทธิ์ของเผ่าปีศาจเราข้าหลินซันเรื่องนี้ข้าจะไม่ปล่อยผ่าน ทูตเทพหงโฉเป็นพยานให้กับเราด้วยถ้าพิภพเซียนไม่อาจให้คำอธิบายกับพิภพปีศาจได้ กองทัพปีศาจนับล้านของเราจะเดินทัพจากหลัวซา บุกตำหนักสวรรค์เพื่อทวงความยุติธรรม
ในเมื่อพิภพเซียนทำลายวัตถุศักดิ์สิทธิ์ของเผ่าเรา ย่อมควรให้พวกเขาชดใช้ เช่นนี้ให้พวกท่านส่งมอบดินแดนไร้เจ้าของในหนึ่งพันลี้ทางใต้ของแดนหลัวซามาก็คงไม่มากเกินไป
ข้ายินดีมอบดินแดนภายในห้าร้อยลี้ทางใต้ของแดนหลัวซาให้กับพิภพปีศาจเป็นการชดใช้ความผิดที่อัฐินิ้วเสียหาย
รัศมีห้าร้อยลี้ เช่นนั้นก็ไม่อาจได้เขาหนิงอิน
ในเมื่อพิภพเซียนอยากให้พิภพปีศาจเรายุติ ก็แสดงความจริงใจออกมาหน่อยสิ
เช่นนั้นหากเพิ่มวัตถุศักดิ์สิทธิ์ของเผ่าจิ้งจอก กงล้อนฤพานล่ะ ทำไม แม้แต่วัตถุศักดิ์สิทธิ์ของเผ่าจิ้งจอกท่านก็ไม่เอาเหรอ
นี่มันไม่ใช่ความรับผิดชอบแล้วมันคือการต่อรองชัดๆในเมื่อพิภพเซียนไร้ยางอายพูดไปก็ไม่มีประโยชน์ ภายในพรุ่งนี้หากพิภพเซียนหาคำอธิบายที่เป็นที่น่าพอใจไม่ได้ พวกเราไปเจอกันที่แดนหลัวซา
แย่แล้วแย่แล้ว ผู้ลงทัณฑ์สวรรค์พาคนมาจับอาอินแล้ว
ฮะข้าเหรอ
ศรคุ้มวิญญาณระเบิดอัฐินิ้วเสียหายพิภพปีศาจโกรธเคืองมากเลย
เอ่ออะไรนะ?